สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตั้มซีเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเป็นวันครูใช่ไหมฮะในวันครูวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการมอบรางวัลให้คุณครูตอนเช้ามีขบวนพาเหรดมีกีฬาคุณครูแล้วก็มีงานเลี้ยงนะฮะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนคลิปของเราเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของขบวนพาเหรดนะคะทุกคนปกติเราเคยเห็นขบวนพาเหรดของนักเรียนใช่ไหมฮะวันนี้เราจะมาดูขบวนพาเหรดของคุณครูกันบ้างแล้วมาดูกันนะฮะทุกคนว่าขบวนพาเหรดของคุณครูนั้นจะเลิศแค่ไหนนะทุกคนไปรอชมกันนะฮะทุกคน มาแล้วนะฮะอันนี้คือป้ายสีน้ำเงินนะฮะเป็นผู้บริหารนะฮะป้ายสีน้ำเงินนะโอ้สวยมากนะฮะทุกคนดูสิสวยมากนะฮะแล้วก็มีธงสีน้ำเงินนะฮะธงสีน้ำเงิน โอ้อลังการมากเลยนะฮะ
ป้ายขบวนพาเหรดสีน้ำเงินนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มโรงเรียน อาชีพ ไปนำมานะคะ และนางสาวทิพย์เกสรพิมพ์คุณครูโรงเรียนพญาไทค่ะเป็นผู้ถือป้ายสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สองกลุ่มเลยนะคะ
แล้วมีท่านผอนะฮะ
ครูจากโรงเรียนพญาไทสวยไหมคะหล่อไหมคะ
คนถือป้ายของเราอลังการมากเลยนะฮะ แล้วมาดูดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะเป็นคุณครูว้ายคุณครูคนนี้ทำถึงมาก
นี่เป็นลีลานะคะเป็นผู้แสดงนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ
อันนี้เป็นโรงเรียนพญาไทนะฮะป้าย คุณครูถือป้ายก็คือสวยมากๆนะฮะมีธงนะฮะแล้วก็มีดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะเป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะฮะ อลังการมาก โรงเรียนอนุบาลสามเสนนะฮะว้าคุณครูสวยมาก อนุบาลสามเสนนะฮะ คุณครูแต่งอลังการมาก ครูถือธงก็ดูดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีคุณครูในโรงเรียนนะฮะมาในทีมสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ แล้วดูด้านหลังนั่นนะฮะด้านหลังกำลังแบบโชว์สเต็ปอยู่นะฮะ ด้านหลังของเราคุณครูกำลังโชว์สเต็ปที่ซ้อมมาอยู่นะฮะมาแล้วนะฮะมาแล้วว้ายอลังการมากเลยนะฮะ ดูสิฮะโอ้เลิศมาก อลังการสุดๆนะฮะโรงเรียนนี้ แล้วคุณครูก็มาในทีมหมวกสีม่วงกันนะฮะ ทั้งคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนนี้นะฮะ โรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกนะฮะคุณครูมาในทีมสีน้ำเงินนะฮะ โอ้คุณครูสวยมากนะฮะแล้วก็มีตามด้วยคุณครูที่ถือธงนะฮะแล้วก็มีคุณครูในโรงเรียนนะฮะ เลิศมากนะฮะอลังการนะฮะเรียนถัดไปนะฮะโรงเรียนวัดพระพลาชัยนะฮะว้าวการมาก ชุดคุณครูสวยมากนะฮะ แล้วก็มีดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะ แล้วก็มีคุณครูที่ถือธงนะฮะแล้วก็มีคุณครูในโรงเรียนที่กำลังเดินตามมา ว้าวคุณครูควงไม้อลังการมาก แสดงว่ามือโปรนะฮะคุณครูเก่งมากดูสิ โอ้ my god เลิศสุดๆอันนี้เป็นคุณครูนะฮะไม่ใช่นักเรียน ก็คือแบบ professional สุดๆเลยนะฮะ โรงเรียนทีปังกรนะฮะวัดโบสถ์นะฮะ โอ้เลิศมากนะฮะคุณครูถือป้ายดรัมเมเยอร์แล้วก็ ครูที่ถือธงนะฮะแล้วก็ตามด้วยคุณครูในโรงเรียนนะฮะ ว้ายอลังการมาก แล้วก็มีคุณครูถือธงนะฮะแล้วก็มีคุณครู เดินตามมาโรงเรียน วัดโสมนัสนะฮะคุณครูที่ถือธงก็คือสูงมาก น่าจะประมาณ190เลยแหละ เฮ้ย โรงเรียนนี้อลังการมากนะฮะ ดูสิฮะโอ้เลิศมาก ดูนะฮะ ความปังของโรงเรียนนี้นะฮะ นะฮะมีคุณครูหมิงนะฮะที่เรารู้จักอยู่ใน ขบวนด้วยนะฮะไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะฮะอลังการมากดูคุณหมิง <laughs> คุณหมิงของเรานะเล่นกล้องนิดนึงวัชนะสงครามนะฮะ มาแล้วนะฮะ โรงเรียนวัดหนังนะฮะมาแล้วดรัมเมเยอร์น่าจะมากกว่า5ชีวิตนะฮะกำลังเดินมาแล้วนะฮะ อลังการมากนะฮะดรัมเมเยอร์ประมาณ10ไม่ใช่5นะ10กว่าชีวิตนะฮะ10กว่าชีวิตแล้วนะฮะเยอะมากๆเลยนะฮะ ว้ายชุดอลังการมาก ชุดสวยมากทีมสีชมพูนะฮะเหมือนเจ้าหญิงเลย เลิศสุด
น้อยแต่มีคุณภาพนะคะ
ๆนี่โอ้ย
ดรัมเมเยอร์ไปอยู่ใน
ชุดคุณครูเขาอลังการมากเลยนะฮะ
จริงๆ
ดูสิฮะทุกคน
ต้องมารวมอีกรอบนะคะ
สวยงามมาก โหนึกว่านักเรียนนะฮะคุณครูก็คือเด็กหน้าเด็กมาก
ของกลุ่ม กรุงธนบุรีนะคะขออนุญาตโชว์
อลังการมากนะฮะ
ศักยภาพของดรัมเมเยอร์สักครู่
เป็นโรงเรียนราชวินิตปฐมบางแคนะฮะทุกคนว้ายชุดคุณครูสวยมากนะฮะสีน้ำเงินนะฮะแล้วคุณครูก็สวยงามสุดๆตามมาด้วยธงของเรานะฮะแล้วก็ดรัมเมเยอร์นะฮะแล้วก็คุณครูในขบวนนะฮะ อลังการมาก
ขบวนที่สองนะคะจากโรงเรียนโคสิต
ดูโรงเรียนว้าย คุณครูชุดสวยมาก คุณครูชุดสวยมากเลยนะฮะมีคนถือผ้าให้ด้วยเฮ้ยน่ารักมากชุดยาวนะฮะต้องมีคนถือให้นะฮะ ตามมาด้วยธงแล้วก็คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะฮะ อ๋อโรงเรียนนี้มาแล้วนะฮะมาดู โรงเรียนนี้อลังการมาก โรงเรียนนี้นะฮะน้อยแต่มากก็คือ เน้นความเป๊ะนะฮะ เน้นความเป๊ะนะฮะโรงเรียน มาแล้วนะฮะ อ๋อสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็มีคุณครูที่เดินขบวนตามมานะฮะ
คุณครูมณิสราสมปาก ขบวนต่อไปนะคะของกลุ่มโรงเรียนกรุงธนบุรีสีน้ำเงิน
วัชนะสงครามนะฮะ โอ้คุณครูตัวเล็กมากนึกว่านักเรียนนะฮะ แล้วก็ธงของเราแล้วก็ตามด้วยคุณครูในโรงเรียนนะฮะ คุณครูสวยมากนะ อลังการมาก มาแล้วนะฮะ ด้านหลังนะฮะมาดูด้านหลังด้านหลังเป็นโรงเรียนวัดช่างเหล็กนะฮะโรงเรียนวัดช่างเหล็กนะฮะมาดูโรงเรียนวัดช่างเหล็กกันนะฮะชุด เลิศมากอุ้ยด้วยมาเยอะชุดเลิศมากนะฮะ มีกลองมาด้วยนะฮะพกกลองส่วนตัวมาด้วยนะฮะมีนักมวยมาด้วยนะฮะลำมวยอยู่ด้านหลังนะฮะว้ายอลังการมากนะฮะเป็นคุณครูของเรานะฮะมีนักมวยมาด้วยลำมวยมาด้วยและมีอุปกรณ์กีฬามาด้วยนะฮะว้ายโรงเรียนนี้เลิศเรื่องกีฬาแน่เลยนะฮะเลิศมากที่เป็นวัดอมรินทารามนะฮะทุกคน ดูโรงเรียนนี้นะคะเป๊ะมากเลยนะฮะมาในชุดไทยกันนะฮะ อนุบาลวัดนางนองนะฮะโอ้ยชุดคุณครูเลิศมาก อารมณ์แบบเดี่ยวเลยนะฮะดรัมเมเยอร์แล้วก็ธงแล้วก็คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะฮะ เลิศมากนี่ดูนะฮะ ชุดอลังการมาก มีคุณครูนะฮะ คุณมอนที่เคยอยู่โรงเรียนนี้นะฮะปรบมือให้กับเราเป็นโรงเรียนราชวินิตนะฮะราชวินิตมาแล้วนะฮะ โอ้ยอลังการมาก คุณครูราชวินิตมาแล้วนะฮะ มีป้ายแล้วก็มีธงนะฮะตามมาอีกเยอะเลยนะฮะโอ้ขบวนนี้ดูดรัมเมเยอร์ของเรานะสวยงามนะฮะแล้วก็มี leader นะฮะโรงเรียนนี้มี leader ด้วยนะฮะแล้วก็มีคุณครูนะฮะเดินตามมาอีก หลายท่านเลยนะฮะ แล้วก็ วงโยธวาทิตของโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะฮะ กำลังเดินมานะฮะ ต่อไปเป็นกลุ่ม ธนบุรีนะฮะ เป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะฮะ วงโยของเรานะฮะ และด้านหลังเป็นป้ายสีเหลืองนะฮะทุกคน สีเหลืองของเรามาแล้วนะฮะอลังการมากๆเลยสีเหลืองนะฮะป้ายสีเหลืองก็คือรถมากและดูดรัมเมเยอร์ด้านหลังสีเหลืองนะฮะแล้วชุดดรัมเมเยอร์คือรถสุดๆนะฮะว้ายโอ้ยชุดนี้อลังการมากเลยอะอยากใส่อะ เลิศสีเหลืองนะฮะดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะอลังการมากๆนะฮะ แล้วก็เป็นป้ายของสปปกทมนะฮะมาดูนะฮะ มาในทีมสีส้มนะฮะ มาแล้วนะฮะ กลุ่มรัตนโกสินทร์นะฮะเป็นชุดทีมสีเหลืองนะฮะแล้วก็มี leader ด้วยนะฮะ คืออลังการมากๆเลยนะฮะแล้วตามมาด้วยโรงเรียน ทุ่งมหาเมฆนะฮะชุดใหญ่มากเลยนะฮะ โอ้ยสีเหลืองมีแต่ชุดอลังการอลังการนะฮะ แล้วก็เป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะฮะ อนุบาลพี่บุญเวศนะฮะอนุบาลพี่บุญเวศว้ายชุดเลิศมาก มีธงดรัมเมเยอร์นะฮะแล้วก็มีชุดแฟนซีด้วยนะฮะทุกคนดู ชุดแฟนซีนะฮะมีอะไรอะสิงโตไดโนเสาร์แล้วก็มีแพนด้านะฮะทุกคน น่ารักมาก บางบัวนะฮะโรงเรียนบางบัวมาแล้วไหนโรงเรียนบางบัวนี่นะฮะ ตามมาด้วยผู้บริหารนะฮะแล้วก็คุณครู ในขบวนนะฮะ ดาราคามนะฮะโรงเรียนดาราคามนะฮะ โอ้ยชุดสวยมาก เลิศเกิน คุณครูสีเหลืองมีแต่ชุดใหญ่ๆหมดเลยนะฮะแล้วก็คือแบบ อลังการนะฮะสีเหลืองเรายังเหลืออีกหลายโรงเรียนเลยนะฮะ ดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะแล้วก็คุณครูนะฮะต่อไปนะฮะเป็นโรงเรียนบ้านหนองบอนนะฮะบ้านหนองบอนมาแล้ว มาดูบ้านหนองบอนของเรานะฮะ ว้ายดรัมเมเยอร์เลิศมาก มาแล้วนะฮะแล้วก็ตามด้วยคุณครูนะฮะเดินมาแล้วนะฮะเรียนประถมนนทรีนะฮะประถมนนทรีนะฮะ โอ้เลิศมากนะฮะคุณครูถือป้ายแล้วก็ คุณครูถือธงก็คือเท่มากๆเลยนะฮะ ว้าวมากนะฮะดรัมเมเยอร์ก็คือ เลิศมากเฉี่ยวมากนะฮะ เรียนพญาประเสริฐนะฮะโรงเรียนพญาประเสริฐของเราตามมาด้วยป้ายนะฮะดรัมเมเยอร์นะฮะแล้วธงนะฮะดรัมเมเยอร์ของเราสวยงามมากนะฮะแล้วก็มีคุณครูเดินขบวนตามมาอีกนะฮะ โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ของเรานะฮะมาแล้วนะฮะพิบูลอุปถัมภ์ของเรานะฮะมี ฉลามมาด้วยนะฮะ มาแล้วนะฮะป้ายมาแล้วนะฮะโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะฮะคุณครูบุ๋มของเรา เดินมาแล้วนะฮะป้ายธงนะฮะแล้วก็ดรัมเมเยอร์ของเรานะฮะแล้วก็มีฉลามอีก3ตัวเดินตามมานะฮะ เลิศมากนะฮะป้ายโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ของเรานะฮะ แล้วก็มี leader นะฮะ leader ของเรานะฮะเดินมาแล้ว leader ของเรานะฮะ ตามด้วยท่านผู้อำนวยการเดินมาก่อนนะฮะ leader ของเรานะฮะแล้วก็คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะฮะ แล้วก็มารอดูโรงเรียนถัดไปกันนะฮะโรงเรียนสายน้ำทิพย์นะฮะสายน้ำทิพย์มาแล้วนะฮะ โรงเรียนสายน้ำทิพย์นะฮะโอ้ยสุดสวยมากดูสิฮะทุกคน แล้วก็ตามด้วยคุณครูมานะฮะ ไทยรัฐวิทยาของเรานะฮะไทยรัฐ75ว้าย อลังการมาก แต่ไม่เยอะก็สวยนะฮะ แล้วก็คุณครูในโรงเรียนไทยรัฐนะฮะเดินตามมา มาดูโรงเรียนถัดไปกันนะฮะโรงเรียนวัดด่านนะฮะโรงเรียนวัดด่านมาแล้วนะฮะ ว้ายแต่มาเยอะมาใน โรงเรียนวัดด่านนะฮะถือป้ายมาในชุดแดงนะฮะ ธงนะฮะแล้วก็ดรัมเมเยอร์ของเราอยู่หน้าสุดนะฮะ อลังการมากเลยนะฮะ ธงก็คือเท่มากเลยนะฮะสองโรงเรียนโรงเรียนที่แล้วธงก็อย่างเท่โรงเรียนนี้ก็ไม่แพ้กันนะฮะทุกคน อ๋อ <laughs> พี่จอยนะฮะยกมือให้เรา ท่านลองจอยนะฮะลองจอยเดินในขบวนด้วยนะฮะ เลิศมาก โรงเรียนวัดมหาบุตรนะฮะวัดมหาบุตรนะฮะดัมเมเยอร์นะฮะตาเฉี่ยวมาก น่าจะเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นโรงเรียนวัดอุทัยธารามนะฮะมาแล้วนะฮะน่าจะเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วเพราะว่าไม่มีขบวนต่อแล้วนะฮะ โรงเรียนวัดอุทัยธารามนะฮะเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะฮะ อ๋อโอ้ยเลิศมากนะฮะโรงเรียนนี้ โอ้ย ดรัมเมเยอร์ก็ไม่แพ้กันเลยนะฮะ มีป้ายนะฮะป้ายนะฮะ ปิดท้ายด้วยป้ายของเรานะฮะ ส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์นะฮะอ๋อแล้วก็ มีป้ายของเรานะฮะนี่นะฮะทุกคนดูป้าย เลิศมากเลยนะฮะเป็นคณะผู้บริหารนะฮะถือป้ายหมดทุกคนนะฮะทั้งหมดทุกคนนะฮะเป็น คณะผู้บริหารของเรานะฮะ สวยงาม มากๆเลยนะฮะนี่นะฮะ ปิดท้ายด้วยคณะผู้บริหารของเรานะฮะ โอเคนะฮะและนี่ก็เป็นขบวนในวันครูของเรานะฮะทุกคนไปแล้วนะฮะ